วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
องค์การบริหารส่วนตำบลสระใครขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นี้ ณ หนองสาธารณะบ้านหนองบัวเงิน ตำบลสระไข่ อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย พบกับการแสดง แสง สี เสียง สุดตระการตา ชมการประกวดกระทง ชมการประกวดนางนพมาศและชมการแสดงดนตรีสดหมอลำ สุดยิ่งใหญ่อลังการ
โอ้นออายคิดต่อจอจังสาวแม่ห่าง คนงามคำแบงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั้นเคยแป้วเคยปอนก็บอกว่าเป็นตะค่าหากให้ห้ามใจไว้กับบ่ฟังได้น้องเอ๋ยอายหวังเชยแม่ห่าง
อย่าลืมวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน
ใจได้เคียงในไกลได้พูดได้คุย
2565 นี้องค์การบริหารส่วนตำบลสระใครขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงในวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน
เว้าสุยสุยทั้งโจมประตูแล้วก็หูเลยเนาะ เมื่อเห็นหญิงเป็นแม่ห่างก็บ่ได้ห่างจังกะทอ ประสบการณ์ก็ตกมาพอแต่ทีนี้น้องก็เลย
2565 นี้ ณหนองสาธารณะบ้านหนองบัวเงิน ตำบลสระใครอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายพบกับการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตาชมการประกวดกระทงชมการประกวดนางนพมาศและชมการแสดงดนตรีสดหมอลำ
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากยองเป็นผู้สร้างสม แม่ห้างผู้สาวตาคมเป็นหนุ่มแม่บ้านเสียแล้วแก้วตา ถึงมีบางที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหา
แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
คำเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดามมีดีอีลีเดอร์สมประการนั่นปีคือสิ่งที่